สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับจอยอีกแล้วค่ะ วันนี้เมนูแซ่บค่ะทุกคนค่ะ เป็นเมนูแซ่บๆอีกแล้วนะคะ เป็นผลไม้รวมค่ะเปรี้ยวๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ตะอะไรตะลิงปิง มะม่วงเบาเสาวรสแล้วก็ สับปะรดภูแลนะคะทุกคน มากินค่ะ หิวแล้วนะคะ มากินด้วยกันนะคะทุกคนนี่คือน้ำพริกจอยลืมใส่กุ้งแห้งอะไม่เป็นไร <laughs> กินตะลิงปิงก่อนละกัน คืออยากจะบอกว่าไม่เคยกินเลยนะ ตะลิงปิงไม่เคยกินครั้งแรกค่ะ มา เอาน้ำพริกแบบไหนดี อะ ทั้งสองเลยแล้วกัน จิ้มเข้าไป ค่ะทุกคน เปรี้ยว เปรี้ยวมาก มะม่วง อ้าว ควันรถฮะนี่ อร่อยมาก หอม อร่อย เสาวรสอร่อย หอมหวาน เปรี้ยว